สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนเกษตรนะครับ ก็ เป็นสวนเกษตร ของเรานั่นเองนะครับ วันนี้โอ้โห เดินทางมา ถึงเมื่อเช้าเลยครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะพาทุกคนมา ดูความคืบหน้าของ สวนเกษตรนะครับ นะครับ ณ ปัจจุบันเลยนะครับ ตอนนี้ผ่านมาแล้ว น่าจะห้าเดือนได้นะครับ โอ้ ตอนนี้ความเปลี่ยนแปลงก็เริ่มที่จะเกิดขึ้นแล้ว เดี๋ยววันนี้ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวพามาอัปเดตให้ดู พร้อมๆกันนะครับ เอาละครับ วันนี้ อัปเดตนิดนึงนะครับ วันนี้เรามี พันธุ์กล้วยอีก สองพันนะครับ เอามาปลูกนะครับ ก็ กล้วย พันธุ์แรกนะครับ อันนี้ก็คือ กล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ยนะครับ ก็ได้ต้น พันธุ์มาจากทาง พี่ที่รู้จักนะครับ ก็ไปขอพันธุ์เข้ามานะครับ ก็ตอนนี้เราเอามา เพาะลงในกระถางนะครับ ประมาณสัก เกือบเกือบเดือนนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็มีใบ นะครับ แตกยอดออกมาแล้วนะครับ ก็เลยวันนี้มีโอกาสเอามาลงดินเลยครับ ที่สวนนะครับ โดยเราเลือกพื้นที่ปลูกก็จะอยู่ฝั่งทิศ ตะวันออกของทางสวนนะครับ อยู่ฝั่งทิศตะวันออกนะครับ เดี๋ยว จะคอยดูความคืบหน้านะครับ ว่าหลังจากที่เราลงดินแล้วกล้วยมันจะเจริญเติบโต ขึ้นมาดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวพอมันถ้าหากว่ามันรอดนะครับ เราก็จะขยายพันธุ์ เพิ่มนะอันนี้เป็นพันธุ์กล้วยน้ำว้าพันธุ์ต้นเตี้ยนะครับ นะครับ ก็เอามาลองปลูกดูครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นไผ่เนาะ นะครับ ตรงลืมแล้งนะครับ นะครับ ปลูกตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มโตขึ้นมาแล้ว นะครับ รากจะลงดินแข็งแรง นะครับ เริ่มแตก ยอดออกมา กันแล้วนั่นเองนะครับ อีก ต้นหนึ่งครับ ก็เป็นกล้วยเช่นเดียวกันนะครับ นะครับ แต่เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าพันธุ์ เขาเรียกว่ากล้วยน้ำว้ายักษ์นะครับมาก็ได้ กิ่งพันธุ์ได้ต้นพันธุ์มา เช่นเดียวกันนะครับ ไปขอพี่เข้ามานะครับ ก็จะเอามาลองปลูกไปที่สวนเกษตรที่ศรีสะเกษนี่นะครับ ก็พร้อมกันเลยกับ กล้วยน้ำว้าต้นเตี้ยนะครับอนุต้นเตี้ยอันนี้เป็น น้ำว้ายักษ์นะครับ ต้นค่อนข้างที่จะใหญ่แข็งแรงนะครับ นะครับ ก็ปลูกในแนวรั้วนะครับ อยู่ริมทิศตะวันออกฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ความ คืบหน้านะครับ ว่าต่อไปเนี่ยมันจะสามารถเจริญเติบโตขึ้นได้ไหมนะครับ ก็มีแตก ใบออกมาแล้วนะครับ นะครับ คิดว่ารากน่าจะเริ่มแข็งแรงแล้วนะครับ ก็เลยเอามาลงดิน นะเดี๋ยวเรารอดูครับ สองสาม เดือนนะครับ ต่อจากนี้ว่าจะเติบโตไปในทิศทางไหนนะครับ จะรอดไม่รอดนะครับ เดี๋ยวเรา รอติดตามช่วงนี้ก็เป็นช่วง หน้าฝนเนาะนะครับ เพราะฉะนั้น กล้วยไม่น่าจะ ปลูกยากนะครับ นะครับ ก็ทนแล้งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีฝนตกมา ด้วยนะครับ ก็น่าจะรอดนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับว่า ต่อไปเนี่ยทั้งสองพันธุ์ที่ผมเอามาปลูกเนี่ย ทั้งกล้วยน้ำว้าพันธุ์ต้นเตี้ยแล้วก็ กล้วยน้ำว้ายักษ์เนี่ย นะครับ มันจะโต รวดเร็วมากน้อยแค่ไหน นะครับ